กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีวางแผนจับกุมขบวนการค้ายาบ้ารายใหญ่โดยสามารถยึดยาบ้ากว่า หนึ่งล้านเม็ดอาวุธปืนวัตถุระเบิดรถยนต์และโทรศัพท์มือถือ โดยเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนิวัฒน์ รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพันเอกสิทธิชัยคัตตพันธ์รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลพบุรีได้ร่วมกันแถลงข่าวหลังจากที่ได้ปล่อยแถวระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ณลานหน้าสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีว่าหลังจากที่ได้สั่งการให้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนในพื้นที่ต่างๆและศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคหนึ่งจับกุมคดีค้ายาเสพติดจากที่ได้รับการรายงานว่ามีเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในจังหวัดลพบุรีที่ส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าในพื้นที่และเป็นจุดพักยาซึ่งรายแรกคือนายสมานหรือเต่าสิริสลุงและนางสาววารีหรือหยีสุขประเสริฐพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หกพัน เม็ดอาวุธปืนพกสั้นขนาด จุดสี่ห้า จำนวนหนึ่งกระบอกลูกกระสุนปืนจำนวน ยี่สิบสอง นัดจากนั้นได้ทำการล่อซื้อและนัดส่งยาบ้าด้วยมีรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่รอเรือ สองศูนย์เจ็ดเก้า กรุงเทพมหานครบนถนนสายสี่แยกวังเพลิงดีลังตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีซึ่งสามารถจับกุมตัวนายสิทธิพรหรือสนแต้มฉิมอายุ ห้าสิบ ปีเป็นคนขับรถมาคนเดียวตรวจสอบในรถพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวนห้ามัดมัดละสิบถุงรวมจำนวน หนึ่งหมื่น เม็ดโทรศัพท์มือถือที่ใช้ติดต่อในการซื้อขายยาบ้าจำนวนหนึ่งเครื่องจากนั้นได้นำตัวมาทำการสอบสวนขยายผลการจับกุมเพิ่มเติมเครือข่ายในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีโดยสามารถจับกุมนายจิรพัฒน์หรือหนึ่งสังขยุทธอายุ สามสิบแปด ปีบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีซึ่งพบยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าจำนวน สามร้อยแปดสิบ เม็ดโทรศัพท์มือถือจำนวนหนึ่งเครื่องจากนั้นได้นำตัวมาทำการสอบสวนขยายผลต่อและสามารถประสานล่อซื้อยาบ้าโดยได้ติดต่อล่อซื้อยาบ้าจากนายอมรเทพหรืออาร์ตปานถมอายุ สามสิบแปด ปีนัดรับยาบ้าที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ที่ สิบ ตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเมื่อถึงเวลานัดหมายกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าปิดล้อมตรวจค้นที่บ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านพักนักการภารโรงของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอท่าวุ้งจากการตรวจค้นพบยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันสองร้อย เม็ดและลักษณะเปียกจำนวน สองร้อยหก กรัมยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาไอซ์จำนวน เก้าสิบเจ็ด กรัมอาวุธปืนพกสั้นขนาด จุดสามแปด จำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนจำนวนสี่นัดอาวุธปืนลูกซองยาวจำนวนหนึ่งกระบอกลูกระเบิดขว้างชนิด เอ็ม หกสิบเอ็ด จำนวนหนึ่งลูกเครื่องชั่งดิจิตอลจำนวนสี่เครื่องโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องพร้อมกับตรวจยึดรถเก๋งจำนวนหนึ่งคันรถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคันจากการสอบสวนทราบว่าได้รับยาเสพติดดังกล่าวมาจากทางภาคเหนือส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงซึ่งรวมยาบ้าจำนวน หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้า พันห้าร้อยแปดสิบ เม็ด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งหมดว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย ส่วนนายอมรเทพได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมว่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต มีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองอีกด้วยครับ